เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ สัญญาณ Wi-Fi ไม่มา หมุนติ้ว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  วันนี้เรามีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยรับสัญญาณ Wi-Fi ให้ดีขึ้น จะเป็นอะไรอย่างไรนั้นโปรดติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am captain ตอนนี้อยู่ในรายการ Go Review by Ninja นะครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมครับว่าสัญญาณ Wi-Fi เวลาเราอยู่ใกล้ตัวรับสัญญาณตัวแม่เนี่ยสัญญาณจะแรงมากนะครับ แต่เมื่อเราห่างสัญญาณออกมานะฮะหรืออยู่ชั้นบนของบ้านนะครับที่เป็นชั้น 2 ชั้น 3 ก็แล้วแต่นะฮะสัญญาณ Wi-Fi จะ drop ลงนะครับทำให้รับสัญญาณได้ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้นะฮะ Ninja ได้ตัวรับสัญญาณตัวหนึ่งมานะครับที่สั่งซื้อมาจากแอปนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าสินค้าตัวนี้เป็นอย่างไร สินค้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ Xiaomi นะฮะ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Mi Wi-Fi Range Extender Pro นะครับอันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะฮะก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคา เมื่อหักส่วนลดแล้วนะครับเหลืออยู่ที่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแกะนะครับ เรามาดูกล่องก่อนละกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะตัวนี้นะครับด้านบนก็จะเขียนนะครับ Wi-Fi Range Extender Pro นะครับ ส่วนทางด้านข้างก็จะมี สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ พวกนี้อยู่นะฮะ ด้านข้างก็จะมีวิธีการใช้นะครับ มี QR code อยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่รับประกันที่ศูนย์นะครับ พอดีสั่งซื้อมาในช่วงที่มีส่วนลดนิดหน่อยนะฮะก็อยู่ที่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ เท่าที่ดูนะฮะก็กล่องเล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นกระดาษค่อนข้างแข็งกันเลยทีเดียว นะครับ เราลองแกะกันดูนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะฮะ ตัดไม่เข้าซะงั้น ครับ แกะมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดกันดูนะครับ แน่นพอสมควรนะฮะ ข้างในนะครับก็จะมี คู่มือนะครับ ใบรับประกันอยู่หนึ่งอันนะครับผม ใบรับประกันนะครับ อีกตัวนะฮะก็จะเป็น อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน นะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างๆ ส่วนข้างในนะฮะก็จะเป็นกล่อง ออกมาดูนะครับ เป็นตัวนูนๆนะฮะ เป็นปลั๊กแบบกลมนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ นะครับ มาลองแกะกันเลยนะฮะ ตัวเล็กน่ารักมากเลย นะครับ ก็เป็นยี่ห้อว่า MI นะครับ Xiaomi นั่นเองมีเสาอากาศตั้งขึ้นมาได้นะครับ2อัน เล็กกระทัดรัดทีเดียว นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ Mi Wi-Fi Range Extender Pro นะครับแล้วก็มีบาร์โค้ดต่างๆนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับน่ารักดีนะครับสีดำค่อนข้างมันเป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้ นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองใช้กันด้วยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะฮะว่าการใช้ตัวนี้ต้องทำอย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ที่ข้างกล่องนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ QR code ตัวนี้อยู่นะฮะเราก็สามารถเข้าไปสแกน QR code ตัวนี้เพื่อโหลดโปรแกรมได้นะครับหรือเราสามารถไปโหลดโปรแกรมเอาที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Android กับ iOS นะฮะ แอปที่ชื่อว่า Mi Home นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสแกนกันดูแล้วกันนะฮะสแกน QR code ตัวนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองสแกน QR code กันดูเลยนะฮะอย่างแรกเราก็ไปที่แอป QR code ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ QR code นะฮะ แล้วก็ทำการสแกนนะครับผม สแกนมาที่กล่องนะฮะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น MI Home นะฮะ Xiaomi นะครับก็กดเข้าไปรับนะครับ ระบบก็จะทำการสแกนเข้าไปนะฮะที่ Mi Home นะครับ ก็รอสแกนจนเสร็จนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นโปรแกรมอะไรนะฮะกำลังโหลดโปรแกรมอยู่นะฮะที่ MI Home นะฮะ Xiaomi Smart Home นั่นเองนะครับ ก็รอสักครู่นะครับจนกว่าโปรแกรมตัวนี้จะอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราถึงจะสามารถใช้งานเชื่อมต่อแอปตัวนี้ได้ นะครับ ก็รอสักครู่นะครับผม ต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยนะฮะ เราก็รอไปนะครับในระหว่างนี้ก็นะสักพักหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับอยู่บนชั้น 2 ของบ้านนะฮะสัญญาณ Wi-Fi อาจจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่าเมื่อเรา เชื่อมต่อ Xiaomi ตัวนี้ไปแล้วนะครับว่าสัญญาณ Wi-Fi มันจะดีขึ้นหรือไม่นะฮะตอนนี้ก็ดู ยังไปเอื่อยๆช้าๆอยู่นะครับผมก็รอสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องการให้เชื่อมต่อไหมก็ตอบไปตกลงนะครับผม ตกลงอนุญาตในระหว่างใช้งาน นะครับผมMi Home ต้องการใช้บลูทูธ เปิดหรือไม่เปิดเข้าไปครับบลูทูธ นะครับMi Home ต้องการใช้ไมโครโฟน โอเคเปิดอนุญาตไปนะครับผมแจ้งเตือนอนุญาตไป นะครับเสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานตัวนี้ได้นะฮะก็ใส่เข้าไปนะครับไม่ว่าจะลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะลงทะเบียนด้วย อีเมลก็ได้นะครับแล้วก็ทำ password เอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วก็สามารถจะใช้งานMi Home ตัวนี้ได้นะครับผม ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถึงเข้ามาตรงนี้นะครับต้องการเข้าถึงบ้านของคุณหรือไม่ก็ต่อไปครับตกลง นะครับ อนุญาตนะครับต่อไปนะฮะ ก็ทำตามข้อมูลไปเรื่อยนะฮะ enter home page นะครับ โอเคตกลงไป นะครับผม มาแตะบวกเข้าไปนะครับตรงนี้ นะฮะเพื่อจะหา Xiaomi ของเรา นะครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับเราก็มาหาอยู่นะครับว่าของเรานั้นเป็นประเภทไหนนะครับซึ่ง Xiaomi นี่มีผลิตภัณฑ์มากมายเลย นะครับ มาหาเข้ามาครับที่เราเตอร์นะครับ เราก็จะเจอตัวนี้นะครับ Mi Wi-Fi Range ตัวนี้นะฮะ เตรียมความพร้อมไว้ตัวนี้นะครับจำไว้นะฮะตัวนี้ เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำการเสียบปลั๊กกันนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นึง โอเคครับเพื่อนๆเราก็นำ Xiaomi ของเรานะฮะมาเสียบเข้าไปที่ปลั๊กของเรานะฮะเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บสังเกตดูนะครับไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นสีส้มๆนะครับปรากฏติดขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราสามารถเชื่อมสัญญาณ ได้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนสถานะจากสีส้มตัวนี้กลายเป็นสีฟ้านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เชื่อมต่อนะฮะอาจจะต้องดำเนินการก่อนนะครับถึงจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อตัวนี้นะครับตอนนี้ Xiaomi นะครับอาจจะต้องมีการรีเซ็ตสัญญาณนิดหน่อยนะฮะอาจจะต้องหาเข็มที่จิ้มถาดโทรศัพท์หรือครับเข็มเล็กๆนะฮะมาจิ้มที่รูตรงนี้นะครับรูตรงนี้นะครับคุณเพื่อนๆเห็นมองเห็นไหมครับ มันเป็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับจิ้มไว้ประมาณสัก5วินาทีนะครับตัวนี้เพื่อเป็นการรีเซ็ตสัญญาณนะครับมันจะได้จูนหากันเจอนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปหาเข็มก่อนแวบหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะเราก็ไปแตะที่ Xiaomi ของเรานะฮะแตะเข้าไปเลยครับปั๊บ ต้องการเจอกันนะครับกดเข้าไปครับตกลง กดไม่โดนซะงั้นนะฮะนี่ครับเขาก็จะบอกไว้นะฮะว่าให้เราเข็มนะครับ ไปจิ้มไว้ที่ตัวนั้นนะฮะประมาณ5วินาทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองจิ้มกันเพื่อรีเซ็ตสัญญาณนะครับ เข็มจิ้มเข้าไปเลยครับ 5 วินาทีกดเข้าไป 1 2 3 4 5 โอเคเอาออกได้ครับ สัญญาณก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค้างนะฮะเสร็จทีนี้เราก็ต้องมาหาที่โทรศัพท์ของเราต่อนะครับ ก็มาตัวนี้นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดยืนยันนะครับดำเนินการเรียบร้อยแล้วเอากดไม่โดนซะงั้นยืนยันนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับ แล้วก็ถัดไปต่อนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับเจอสัญญาณ Wi-Fi ของเราที่บ้านเรานะครับ เสร็จทีนี้เราก็ป้อนรหัสผ่านเข้าไปเดี๋ยวป้อนรหัสผ่านแวบหนึ่ง โอเคป้อนรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับWi-Fi ก็มานะครับให้กด ครับมาถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะถามเราว่าติดตั้งค่า Wi-Fi ตอนนี้ไหมเราก็ตอบไปเลยครับติดตั้งตอนนี้ นะครับเสร็จทีนี้เราก็มาหา Wi-Fi เราว่า Wi-Fi อยู่ไหน นะครับ Wi-Fi นี่ครับเจอแล้วครับตัวนี้นะฮะ Xiaomi นะครับตัวนี้ก็กดเข้าไปปั๊บ เสร็จปั๊บเสร็จแล้วก็กลับไปที่ Mi Home อีกทีหนึ่งนะครับ Mi Home เห็นไหมครับสังเกตมีก็เริ่มหมุนหมุนหมุนไปแล้วครับ รอไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะ เชื่อมต่อเสร็จหมดทุกอันนะครับรอไปสักครู่นะฮะเสร็จไปแล้ว2มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับในระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ บอกให้อุปกรณ์ของคุณอยู่ใกล้กับเราเตอร์นะครับตัวนี้ ใกล้กับเครือข่ายนะครับก็รอไปหมุนสักครู่หนึ่ง นะครับหมุนไปนี่ก็กำลังเชื่อมต่อเครือข่ายกันอยู่นะครับ รอสักครู่นะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เรารอมาสักครู่หนึ่งนะครับมีเครือข่ายเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับสังเกตดูนะฮะเครือข่ายมีชื่อว่า K+ นะครับซึ่งบ้านของ Ninja โดยปกติเนี่ยใช้เครือข่ายเป็นตัว K นะครับซึ่งปกติ K ก็จะมี 5G นะครับตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือ K+ นะครับ K+ ตัวนี้เขาต่อขึ้นมาให้จากหัว Wi-Fi ของ Xiaomi นั่นเองนะครับ ลองเชื่อมต่อกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่ กำลังเชื่อมต่อนะฮะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆตอนนี้เครือข่ายของเราได้เกิดขึ้นมาใหม่1อันนะครับคือ K+ นะครับสัญญาณสามารถใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะครับสัญญาณมาแรงค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้สำเร็จนะครับสังเกตดูนะฮะที่ของ Xiaomi ตัวนี้นะครับตัวรับสัญญาณตัวนี้นะฮะ จะเปลี่ยนสถานะจากไฟสีส้มนะครับเป็นไฟสีฟ้าแล้วนะครับสถานะนี้หมายความว่าสามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดการต่อเชื่อมสัญญาณจริงเนี่ยควรจะไปเชื่อมต่อที่ใกล้ๆกับ เราเตอร์ตัวใหญ่ก่อนนะครับเราเตอร์ตัวกระจายสัญญาณนะครับเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับค่อยเอามากระจายมาใช้อยู่ที่ชั้น2ชั้น3อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าการตรงนั้นมันสามารถเชื่อมต่อได้ไวกว่าได้เร็วกว่านะครับเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะฮะ ถอดเจ้าตัวนี้นะครับไปใช้งานที่ชั้น2ชั้น3ของเราได้เลยนะครับหรือไปเสียบตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเอาไปเสียบขึ้นได้เลยนะฮะเมื่อเสียบก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไฟสีฟ้าก็จะขึ้น นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เสียบ ครับผมเมื่อเสียบทิ้งไว้สักครู่นะครับเพื่อนๆไฟสีฟ้าก็จะปรากฏออกมานะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะก็ตัวนี้นะครับสังเกตตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถรีเซ็ตการตั้งค่าได้นะครับก็เห็นปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานรีเซ็ตได้นะครับก็หาเข็มจิ้มเสียบซิมโทรศัพท์นะครับมาสามารถแทงเข้าไปได้นะใช้เวลาประมาณ5วินาทีนะครับก็สามารถรีเซ็ตสัญญาณได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับการเชื่อมต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับสำหรับนินจานะครับมาลองใช้กันดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะตัวเล็กกระทัดรัดนะครับเทียบกับฝ่ามือนะฮะเล็กกว่าฝ่ามือของนินจาอีกนะครับนินจาใหญ่กว่าอีกนะฮะ ก็เพื่อนๆชอบใจก็สามารถไปจัดหาซื้อหามาได้นะครับ ตัวเล็กนะครับกระทัดรัดราคาน่าจับต้องนะฮะจับต้องได้นะครับ200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็สนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆนะครับที่เขาขายกันออนไลน์นะครับมีเยอะแยะมากมายนะหลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันนะครับว่าหลังจากที่เราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับความเร็วเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราก็เลือกที่เครือข่ายที่เป็น K+ นะฮะก็คือ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อจากสัญญาณที่เป็นของ Xiaomi นี่เองนะครับเดี๋ยวไปลองทดสอบผ่านโปรแกรม Speed Test กันดูครับ ไป ตอนนี้ใช้โปรแกรม Speed Test ดูนะฮะว่าความเร็วจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับ23 24 25นะฮะว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ 25.8 นะครับสำหรับดาวน์โหลด อัปโหลดจะอยู่ที่ 20 เท่าไหร่ครับ24 24.4 นะครับสำหรับเครือข่าย K ตัวนี้นะฮะ K+ นะครับผม ครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับสำหรับ Xiaomi ตัวนี้นะฮะ Xiaomi นะครับ Wi-Fi Range Extender Pro นะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นการซื้อมาเนี่ยเป็นการรับประกันศูนย์นะครับ ซึ่ง Ninja ก็ได้ซื้อมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะแต่เป็นการรับประกันร้านนะครับ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ราคาต่างกันมาเยอะนะครับ 30 บาท ก็อยากลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าประกันศูนย์กับประกันร้านนี่ต่างกันยังไง เพื่อนๆอยากชมกันไหมครับว่าคุณสมบัติ หรือรูปร่างหน้าตานี่แตกต่างกันไหม เดี๋ยวมาให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อนดีกว่าว่าแตกต่างกันไหมนะครับ เป็นแถมท้ายกันแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับ ว่าอยากจะซื้อประกันร้านหรือประกันศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นประกันศูนย์ของ Xiaomi ไทยนะฮะ กล่องนี้เป็นกล่องกระดาษแข็งแข็งแรงนะฮะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะฮะนินจาจะเอามาให้ดูนะครับ เป็นการรับประกันร้านนะครับ จะให้ดูสภาพกล่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับ ว่าต่างกันไหมนะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็เป็น ประกันศูนย์ของ Xiaomi ไทยนะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม มาแล้วครับผม ตัวนี้นะครับเป็น Xiaomi เหมือนกันนะครับ แต่เป็นการประกันร้านนะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นการรับประกันร้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีการ คู่มือการใช้งานตรงนี้นะครับ ข้างกล่องนะฮะจะเป็นภาษาจีนนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะมี serial number มีเหมือนกันนะครับผมมี QR code ตัวนี้สำหรับสแกนเข้าโปรแกรมนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นภาษาจีนนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นประกันศูนย์ของ Xiaomi นั้นจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่เป็นภาษาจีน นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดกล่องข้างในดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นประกันร้านนะครับ ซึ่งราคาซื้อมานะฮะ ต่างกันประมาณ 30 บาทนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นคู่มือกระดาษ นะครับ เป็นภาษาจีนนะฮะตัวนี้เป็นกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นของ ประกันศูนย์จะมี 2 แผ่นนะครับ เป็น 2 เล่ม ไม่ใช่ 2 แผ่นสิ2เล่มนะฮะอันนี้เป็นแผ่นเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หุ้มพลาสติกมาเหมือนกัน โอ้ที่แตกต่างกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน นะครับ เห็นชัดๆเลยนะฮะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าอะไรที่ไม่เหมือนกัน สังเกตดูครับ ถ้าเกิดเป็น Xiaomi ประกันศูนย์นะฮะ ตัวขาเสียบตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบกลมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประกันร้านนะครับ ขาเสียบตัวนี้จะเป็นแบบ เป็นแท่งเหลี่ยมนะฮะตัวนี้แตกต่างกันนะครับผม แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ วัสดุก็เป็นดำด้านเหมือนกันนะฮะเสาอากาศก็ดึงได้เหมือนกัน นะ แต่ที่แตกต่างเห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ขานะฮะ เป็นขาเหลี่ยม นะครับ เป็นแท่งๆนะครับ ส่วนตัวนั้นจะเป็นแบบกลม นะครับผม ครับผมอันนี้คือกล่องของ Xiaomi นะฮะ ที่เป็นการรับประกันจากร้านนะครับ ส่วนมากจะเป็นภาษาจีนนะครับ มาด้วย คู่มือนะครับ มาด้วย 1 แผ่นนะครับ ส่วนแผ่นตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษ 1 แผ่นยาวต่อกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของประกันศูนย์ Xiaomi ไทยนะครับ กล่องมันจะมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเล็กกว่านะครับ กระดาษแข็งกว่านะครับถ้าเกิดเปรียบดูด้านข้างนะครับ จะอ้วนกว่านิดหน่อย แต่สั้นกว่านะครับ ตัวนี้จะมีของศูนย์ไทยจะเป็นว่า Mi Wi-Fi Range Extender Pro นะครับ ส่วนตัวนี้นี่ ก็จะเป็นรุ่น อ่านไม่ออกนะฮะ มีคำว่า Wi-Fi ภาษาจีนแล้วก็ Pro นะครับผม คล้ายๆกันนะฮะ สังเกตขนาดกล่องนะครับ จะต่างกันนิดหน่อย นะครับอ้วนท้วน <laughs> ส่วนทางตัวด้านนี้จะเป็นออกทรงป้อมอ้วนนะครับ อันนี้จะยาวแบน นะครับสำหรับศูนย์ไทยกับ Xiaomi ที่ประกันร้านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาแตกต่างกันไหมนะครับ นี่ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ความแตกต่าง นะครับ ขนาดใกล้เคียงกันเท่ากันนะฮะ แต่ส่วนสำคัญครับดูที่ขาครับ ส่วนที่ประกันศูนย์นะฮะจะเป็นขากลม ส่วนที่ประกันร้านจะเป็นขาเหลี่ยม นะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะฮะว่าจะเลือกซื้อตัวไหนนะครับ ซึ่งมองดูภายนอกก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดมองด้วยสายตาเนี่ย ทางด้านประกันร้านตัวนี้นะฮะจะเหลื่อมกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นประกันศูนย์จะออกด้านๆนิดนึงนะครับ แต่ที่สังเกตเห็นเด่นชัดก็คือ นี่เลยครับ ขาเป็นแบบกลม กับขาแบบเหลี่ยมนะครับ ทางด้านนี้เป็นประกันศูนย์ไทยนะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นประกันร้านนะครับ ตัวนี้จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ กล่องจะเป็นด้านนี้ ส่วนตัวนี้เป็นด้านนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าสนใจจะเป็นแบบไหนนะฮะ ประกันศูนย์หรือประกันร้านต่างกันที่ 30 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จก็อยู่ส่วนลดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่ 200 กว่าบาทเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ไม่เกิน 300 นะครับ กับคุณสมบัติก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้ดีเลิศประเสริฐ เหมือนตัวที่ราคาแพงๆเป็นพันๆก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าราคาขนาดนี้ก็เป็นประมาณว่าไซส์ขนาดนี้ไซส์เล็กกระทัดรัด ก็สามารถใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดึงสัญญาณขึ้นมาได้มากขึ้น นะครับผมกับราคา 200 กว่าบาทตัวเล็กกระทัดรัดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าสนใจจะใช้ตัวนี้หรือไม่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้นินจาก็ลองซื้อมาใช้ดูนะฮะซื้อมาทั้ง 2 ตัวเลยครับ ซึ่งการเชื่อมต่อยิงผ่าน QR code ไปก็จะเป็นคล้ายกันนะ ก็จะไปที่ Xiaomi Home เหมือนกันนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับการรีวิวของนินจาในวันนี้นะครับ ในช่วงรายการ Go Review by Ninja แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง I am captain ครับผม บ๊ายบาย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ